สวัสดีจ้า พบกับกินเที่ยว พาเพลินจ้ะ คือจะเอามะม่วงมาอวดทุกคน มันลูกมันใหญ่มากอะ ถูก มะม่วงอะไรไม่รู้ใหญ่มาก แม่สามีฝากมาให้ พี่ ใหญ่หลาย ดู มันใหญ่จนมันแบบเปรี้ยเลยอะ มันใหญ่จนเปรี้ยเปรี้ยเลยอะ สามลูก ลูกนี้สวย เปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยมะม่วงอหย่างไม่รู้ เดี๋ยวจะมาปอกกันดูว่ามันเปรี้ยวหรือว่ามันไม่เปรี้ยว หรือมันอมเปรี้ยวอมหวาน เดี๋ยวเรามาปอกกัน ลองปอกลูกเล็กก่อนเพราะมันแตก ดูแล้วเหมือนจะพายุไอ้ฝนเมื่อวานนี้หรือเปล่า มันเลยร่วงหล่นลงมาเต็มเลย ลองมาปอกดู โอ้โห หอมอ่ะ มาดูซิว่าเปรี้ยวหรืออะไร โอ้โห นี่ลูกใหญ่ นี่ลูกใหญ่สุด แต่มันกรอบอ่ะ มันรู้เลยว่ามันกรอบมาก ผ่านแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ออก เด็กๆใช้มีดต้องให้ผู้ปกครองให้คุณพ่อคุณแม่ รับรู้ด้วยนะคะ ห้ามเล่นมีดเอง มันไม่ดีนะคะ หอม ดูเนื้อมัน นี่คือมันร้าวมันแตก เดี๋ยวลองชิมดูสิ ภาวนาอย่าให้เปรี้ยวเลย มันจะได้แบบอร่อย มันเฉย มันเหมือน ขมิ้นแก้ว อะไรนะที่เขาพูดอะมะม่วงอะ อมเปรี้ยวอมหวาน คือจะไม่เปรี้ยวโดแล้วก็ไม่หวานเลย คือมันจะอมเปรี้ยวอมหวานกันอยู่ ดูเนื้อ อร่อย อร่อย ถ้าสุกคงหวานอะ ถ้ามันสุกคงหวานมาก หวานหอม นี่ถ้ากินหอม อร่อย จะฝากมาให้เมื่อวาน อร่อย ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายจ้า